ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ทำออฟไลน์อย่างเดียวจะยังไปต่อได้ไหม ถ้าวันนี้นะคะคุณเป็นเจ้าของกิจการค่ะที่อยู่ในออฟไลน์นะคะออฟไลน์คืออะไรออฟไลน์ก็คือคุณมีหน้าร้านค่ะคุณเปิดร้านของคุณแล้วก็รอลูกค้าเข้ามาที่ร้านคุณอาจจะมีลูกค้าประจำอาจจะมีลูกค้ารายใหม่ที่ผ่านเข้ามามาเจอคุณแล้วก็มาซื้อของของคุณนะคะ ถามว่ายังอยู่ต่อได้ไหมจำเป็นแค่ไหนที่จะต้องเข้าออนไลน์นะคะ วันนี้จะมีอย่างหนึ่งนะที่อาจะจะไม่บอกคุณตรงๆหรอกว่ามันอยู่ได้หรือไม่ได้เพราะจริงๆนะคุณน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจของตัวเองอยู่แล้ว ถ้าวันนี้คุณลองพิจารณาดูว่า ธุรกิจของคุณน่ะมันยังดีอยู่เหมือนเดิมไหมดีอยู่เหมือนเดิมในที่นี้คือตั้งแต่ก่อนโควิด นะจนถึงวันนี้ค่ะ รายได้คุณยังเติบโตเหมือนที่เคยโตไหม หรือมันเท่าเดิมหรือมันหัวทิ่ม แค่คุณรู้คำตอบนี้นะคะถ้าคุณเป็นเป็นเจ้าของกิจการที่ทำบัญชีคุณจะรู้ค่ะว่าคุณถ้าคุณรู้ตัวเลขคุณทำงานกับตัวเลขคุณจะรู้ค่ะว่าวันนี้คุณจำเป็นหรือยังที่จะต้องทำอะไรบางอย่าง ถ้าหากว่าตัวเลขของคุณมันยังโตอยู่เฮ้ยตั้งแต่ก่อนโควิดมาจนถึงวันนี้ มีโกรทตลอดค่ะเพิ่มตลอดค่ะยอดขายเพิ่มขึ้นตลอดเวลาค่ะไม่มีแนวโน้มลดลงเลย คุณไม่ต้องเข้าออนไลน์ก็ได้ค่ะนั่นแสดงว่าธุรกิจของคุณมัน work กับออฟไลน์ มันอยู่ออฟไลน์อะ work แล้วดีแล้วแต่ถ้าหากว่าวันนี้คำตอบของคุณคือไม่ใช่ เฮ้ยมัน stable อะครูจอย stable คืออะไรคือมันก็เท่าๆเดิมนะหรือบางคนบอกไม่ไม่เท่าอะค่ะหัวทิ่มค่ะ แค่นี้ค่ะคุณก็น่าจะได้คำตอบแล้วว่า สิ่งที่คุณทำอยู่เท่าเดิมเหมือนเดิมมันไม่พอแล้ว จริงๆจะอยากจะบอกแบบนี้ด้วยว่าไม่ว่าวันนี้ค่ะธุรกิจคุณมันจะโตหรือไม่โตเนาะแต่ออนไลน์เนี่ยวันนี้ มันคือเป็นช่องทางหนึ่งที่สำคัญไม่ว่าคุณจะอยู่ในธุรกิจไหนค่ะ ซี พี เจ้าสัว ซี พี นะคะหรือว่าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่วันนี้ที่ดังๆที่คุณรู้จักไม่ว่าจะแบรนด์ไหนค่ะไม่มีใครไม่อยู่ออนไลน์แล้ว ถ้าหากว่าเจ้าใหญ่เขายังต้องอยู่ออนไลน์ถ้าหากว่าธุรกิจที่เขามั่นคงยิ่งกว่าเราเขายังต้องเข้าออนไลน์ค่ะแล้วมันมีเหตุผลอะไรที่คุณจะไม่เข้า ถูกไหม ออนไลน์มันไม่ใช่กระแสค่ะมันไม่ใช่แค่เฮ้ยเดี๋ยวโควิดหมดแล้วคนก็เลิกซื้อมันไม่ใช่แล้ว แต่มันคือที่อีกที่หนึ่งค่ะที่มันเป็นช่องทางและเป็นหน้าร้านให้กับคุณได้แบบฟรีๆคุณสามารถสร้างช่องทีวีของคุณได้แบบฟรีๆคุณสามารถโปรโมทร้านของคุณสินค้าของคุณได้แบบฟรีๆอ่ะ แล้วทำไมคุณถึงไม่ทำแม้ว่าธุรกิจของคุณอาจจะยังดีแต่ ถ้าคุณทำแล้วมันโกรทได้อีกล่ะถ้าคุณทำแล้วมันโตได้อีกล่ะถ้าวันนี้มันโตอ่ะปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าทำแล้วมันโต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โต ร้อยเปอร์เซ็นต์ โต สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ล่ะ แล้วอะไรคือเหตุผลที่จะทำให้คุณไม่ทำในเมื่อช่องทางออนไลน์ค่ะเป็นช่องทางที่จะช่วยให้คุณค่ะ ไปเจอลูกค้าของคุณมากขึ้นมันคือกลยุทธ์เชิงรุก มันคือกลยุทธ์เชิงรุกค่ะจากที่เราเคยเป็นแค่เป็นเป็นคนรับอะรออะรอลูกค้าเดินมาหาเราแต่ถ้าวันนี้คุณมีที่ที่คุณสามารถจะรุกเข้าไปหาลูกค้าได้คุณสามารถส่งคอนเทนต์ออกไปเพื่อไปหาคนที่ใช่ให้เขาเดินทางมาหาคุณได้จะบอกเลยว่าวันนี้ระยะทางมันไม่เกี่ยวแล้วค่ะบางคนอยู่นู่นต่างจังหวัดจังหวัดคนละจังหวัดยังต้องกระเสือกกระสนเดินทางมาเพื่ออ่ะมาเห็นไปร้านอาหารที่เห็นคนรีวิว เพราะฉะนั้นค่ะ คุณน่าจะรู้คำตอบอยู่แล้วว่าวันนี้อยู่แต่ออฟไลน์มันพอไหม ถ้าคุณมีคำตอบว่ายังไงก็ลองพิมพ์มาบอกจอยด้วยนะคะในคอมเมนต์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะบ๊ายบายค่ะ